สวัสดีครับคุณผู้ชม มาคุณผู้ชม นี่ขนาดว่า ตัดเฉพาะร่องต้นยางพารานะครับ เนื้อที่2 ไร่นะครับ รวมทั้งดาหญ้า ลำต้นเล็กต้นเล็กแบบนี้ฮะนี่ดาหญ้าแล้วก็พรวนดินด้วยนะคุณผู้ชมนี่นะมันดินเขาว่าดินมันแข็งนะ ดินมันดินทุ่งนานะครับ มันเป็นดินสีขาว นี่แค่เราตัด ระหว่างต้นนะฮะแล้วก็พรวนดินและดาหญ้าด้วย เอาให้เรา5 โมงเย็นนะคุณผู้ชม ปาดโทษคุณผู้ชม ดีนะที่เราไม่ตัดหมด แต่ความจริงผมก็ไม่ชอบตัดหมดอยู่แล้วครับว่า ถ้าตัดหมดนี่มันจะ ทำให้ดินแห้งแล้งอะช่วงนี้มันจะเข้าหน้าแล้งแล้วนะฮะเดือน จะสิ้นเดือนพฤศจิกาแล้วนะ ไอ้ร่องใหญ่ๆนี่8 เมตรนี่เราผมจะไม่ตัดนะฮะคุณผู้ชม เขาก็ยังไม่สูงพอนะถ้าจะตัดผมก็ตัดให้สูงๆนะครับ ให้ความสูงของหญ้าในประมาณสัก20 เซนนะไม่ใช่ตัดเตียนดินนะคุณผู้ชม เอา ตอนนี้ก็เริ่ม แดดร่มลมตกแล้วคงจะ อำลาคุณผู้ชม ที่รักทุกนายไปก่อนครับวันนี้เอา3 ล้อมาครับคุณผู้ชม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำสวนยางเล็กนะครับ